สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยหกกูรูทอล์คพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำนะคะ อังคารถึงพฤหัสบดีบ่ายสองครึ่งติดตามกันได้ค่ะ เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการและวันนี้กูรูด้านกฎหมายของเรานะ ท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์อัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้พูดคุยกับพี่ณรงค์เรื่องใกล้ตัวพี่ณรงค์
ครับ
เรื่องบ้าน
ครับ
อ่านะฮะเพราะหลายคนบอกว่าโอ้โหช่วงตั้งแต่โควิดมาแล้วนะคะพี่ณรงค์สองปีที่ผ่านมาเราก็
ครับ
work from home เยอะ
ครับ
พอ work from home เราก็อยู่กับบ้าน
ใช่ครับ
มาตกแต่งบ้านกันดีกว่า มาปรับปรุงบ้านกันดีกว่า
<chuckles> ครับ
นะฮะแล้วก็ทำกันบางคนบอกโอ้โหหมดไปเป็นแสนก็มี
ครับ
นะเพราะว่าต่ออะไรนะต่อที่จอดรถ
ใช่
ทำครัวเพิ่มทำระเบียงทำห้องดัดฟ้า
ครับ อา
ทำนู่นนี่นั่นพวกนี้นี่สามารถทำได้ไหมพี่อิสระไหม
ครับ คือก่อนที่จะตกแต่งข้างใน
ฮะ
ตอนแรกต้องมีบ้านก่อนนะ อ๋อ สำคัญที่สุดเลย
<laughs>
แล้วก็คุณต้องทำให้มันถูกตั้งแต่ต้น เพราะถ้าคุณทำไปนู่นแต่งนู่นแต่งนี่สุดท้ายก็บอกว่าผิดกฎหมายนะครับ
อ๋อ
คุณต้องรื้อนะ
แล้วแล้วถ้าเกิดพวกเราไปซื้อบ้านจัดสรรล่ะ
เออ อา
ซึ่งส่วนมากคนโดยเฉพาะคนในเมืองใหญ่อะ
นี่กำลังใช่ กำลังคุยแยกสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง
อ่าอ่า
คนเราอยากจะมีบ้านนะครับสักหลังหนึ่งนะครับ เราอยากบ้านสำเร็จรูป เราก็ไปซื้อโครงการจัดสรรที่เขาสร้างแล้ว
ค่ะ
ซึ่งโครงการพวกนี้มีวิศวะ มีสถาปนิกเขาเซ็นรับรองไว้อยู่แล้ว ว่าบ้านเนี่ยอยู่ในพื้นดินที่เท่าไหร่อย่างไร ต้องห่างจากบ้านเพื่อนอย่างไร มีการจัดสรร มีการขอพรบควบคุมอาคารเรียบร้อย
อือฮึ
ปัญหาที่เกิดที่เราจะพูดวันนี้ก็คือสร้างบ้านในที่ดินของตัวเอง เราจะสร้างบ้านเอง ถูกไหมครับ เพราะสร้างบ้านพวกจัดสรรเนี่ยคนอื่นต้องขออนุญาตให้เราอยู่แล้ว
แต่ว่าขออนุญาตถามพี่ณรงค์นิดนึงเป็นความรู้อะนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราไปซื้อบ้านจัดสรรเนี่ย
ครับ
เราต้องได้เขาเรียกว่าอะไรพิมพ์เขียวเหรอหรือแปลนอะไรเงี้ยเราต้องได้ไหมพี่ตามหลัก
ครับมัน ใช่ครับจริงๆพอเราซื้อบ้านเนี่ยครับโครงการจัดสรรเนี่ยมันมีประกาศอยู่แล้วว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหกสิบตารางวาหนึ่งร้อยตารางวาบ้านสองชั้นกี่ชั้นเนี่ย
อ่าอ่า
มันประกาศให้คนรู้ทั่วไปว่าแบบนี้เป็นอย่างนี้
แล้วเขาจะให้แปลนเราไหม
เขาไม่ให้เราอยู่แล้วเพราะว่าเราไปดูตั้งแต่วันที่เราทำสัญญาอยู่แล้ว ว่าบ้านนี้มันทำอย่างไรนะครับแล้วถ้าเกิดว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยถ้าเขาให้นะเขาให้เฉพาะเราหลังเดียวหลังที่เราซื้อไม่ใช่หลังของโครงการทั้งหมดถ้ามีแปลนเราจะรู้ว่าห้องน้ำสูงเท่าไหร่ความบ้านสูงพื้นสูงเท่าไหร่ยังไงชั้นหนึ่งชั้นสองสูงเท่าไหร่อันนั้นแปลนเฉพาะบ้านหลังเรามีโอกาสได้
อ๋อ อืม อืมเพราะเผื่อวันหลังมารีโนเวทบ้านมาปรับปรุงอืม
เพราะว่ามันแนบเพราะมันแนบมันแนบสัญญาซื้อขายถูกต้องครับมันแนบสัญญาซื้อขายว่า
ค่ะค่ะ
ขายเนี่ยคือมีที่ดินกับบ้านสร้างตามแปลนนี้
ค่ะ
อันนี้ก็จบเพราะมีคนเซ็นรับรองให้เราหมดแล้วก็มีโยธากับสำนักงานเขตเนี่ยเซ็นให้เราเพราะเป็นคนออกใบอนุญาตให้ก่อสร้างอาคารแต่วันนี้ที่มีปัญหาก็คือเรามีเรามีที่ดินแล้วเราจะสร้างบ้านในของเราเป็นตัวเองไอ้แบบที่แบบนันทำได้สองแบบแบบที่หนึ่งเราจ้างบริษัทมาทำบ้านให้เรา
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างนี้เขาเป็นดำเนินการเรื่องขออนุญาตหมดเลย
อ่า
เขามีวิศวะเขามีสถาปนิกเซ็นให้เรามีมีระยะล่นระยะแนวเขตนะครับมีตั้งแต่การถมดินขุดดินการดันดินออกเขาทำให้เราหมดอย่างนี้เราก็สบายไปไปขออนุญาตต่อหน่วยงานต่างๆแต่กรณีที่เราจะทำเองล่ะ
อืม ค่ะ
เราต้องทำอย่างไรวันนี้เรามาคุยกันเรื่องเรียนรู้ว่าการที่เราจะก่อสร้างบ้านนะครับในที่ดินของเราเองอันดับแรกที่หนึ่งนะครับ เราต้องถมดินก่อน ขุดดินก่อน
อืม อือฮึ
เราต้องไปดูสถานที่ที่ถูกว่าที่ดินแปลงนี้มันอยู่ต่ำกว่าถนนหรือสูงกว่าถนนหรือสูงกว่าข้างเคียงถ้าเราจะขุดดินถมดินก็ต้องไปขออนุญาตต่อพื้นที่เขานะถ้าเข้าตามพื้นที่
ค่ะ อ๋อ
ตารางที่กฎหมายกำหนดว่าไม่เกิน สองพัน ตารางเมตรหรือกี่ตารางเมตรหรือไม่เกินที่เทศบาลประกาศกำหนดเจ้าพนักงานท้องถิ่นประกาศนะครับเราก็ต้องไปดำเนินการตามนั้น
อ๋อ
นะครับไปเรื่องของขุดดินถมดินเสร็จเรียบร้อยคราวนี้เราก็ต้องมาวาดแปลนบ้าน
ค่ะ
แปลนบ้านเราจะหาแปลนบ้านจากไหนอ่ะแปลนบ้านมีทั้งเยอะแยะที่กระทรวงโยธาธิการเนี่ยครับกรมโยธาธิการเคยสร้างแปลนบ้านออกมาทั่วไปให้ประชาชนไปโหลด
เขาบริการฟรีเลยอืม
ไปบริการฟรี
ใช่
ถ้าเราได้แปลนบ้านนั้นมาดูที่มันลงกับพื้นที่เราหรือเปล่าพอลงกับพื้นที่หรือไม่ลงพื้นที่เราก็ต้องไปขอยื่นขออนุญาตก่อสร้างอาคาร
ๆ ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็ไปติดกับพรบควบคุมอาคารในคราวนี้ ว่าการจะขออนุญาตก่อสร้างอาคารต้องไปยื่นคำร้องขออนุญาตก่อสร้างอาคารโดยแนบโฉนดที่ดินการเป็นเจ้าของการยินยอมและแบบแปลน
อืม ค่ะ
ที่จะก่อสร้างแล้วก็ผังรายการที่ดินเรามีสักสองร้อยตารางเมตรนะครับสองร้อยตารางวานะครับเราจะสร้างบ้านขนาดไหนคราวนี้ไปเข้าพรบควบคุมอาคารก็คือ ความสูงเท่าไหร่ด้านหน้าต้องห่างถนนเท่าไหร่
ที่เขาบอกว่า สอง เมตรจากริม ริมรั้วอะไรอย่างงั้นเหรอคะพี่?
อ่าต้องอยู่ที่ความสูงของบ้านด้วยเลยอ่าสูงสิบห้าเมตรสูงเท่าไหร่หรือถนนด้านหน้ากว้างหกเมตรเราต้องล่นขยายออกไปสามเมตรสองเมตรมันเป็นเรื่องของกฎกระทรวงเล็กๆน้อยๆเราเองก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่เราก่อนจะสร้างถ้าวิศวะพวกนั้นเขาศึกษาพวกรับจ้างสร้างบ้านเนี่ยนะครับ
อ๋อ อา พวกบริษัทรับสร้างบ้านอืม
ถูกต้องแต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ต้องไปปรึกษาที่สำนักงานเขตหรือโยธาหรือเทศบาลเทศบาลเขาจะบอกเราว่าไอ้ของพี่สร้างบ้านติดกับที่ดินของคนอื่นนะของพี่ที่ดินที่ว่างของพี่มีประมาณเท่านี้พี่สร้างได้เท่าไหร่อย่างไรต้องล่นมาสองเมตรเหมือนที่บอกความสูงไม่เกินสิบห้าเมตรต้องล่นเข้ามาสองเมตรด้านหน้าถนนหกเมตรพี่ความสูงเก้าเมตรพี่ต้องล่นเข้ามาสองเมตรสามเมตรมันเป็นระยะระยะทางเท่าไหร่ยังไงเขาจะแก้แบบให้เรา
ค่ะ ค่ะ
ว่าทำไม่ได้ทำได้ทำอย่างนี้เราต้องมาปรับแบบพอปรับแบบเสร็จเรียบร้อยตามที่เขาต้องการให้แล้วเราก็เสนอใหม่เขาอนุญาตเราจึงไปก่อสร้างได้
อืม ค่ะ อื
ถ้าไม่ได้ก็ไปถ้าเราไม่ทำไปทำก่อนโดยที่ไม่รับการอนุญาตจากโยธาหรือเจ้าพนักงานท้องถิ่นนั้นก็จะเป็นความผิดฐานก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต
ม อันนี้คือสร้างบ้าน
สร้างบ้านนะครับ
แล้วถ้าเกิดต่อเติมบ้านต้องขออนุญาตไหมคะพี่?
เหมือนกัน นะครับบ้านจัดสรรที่คุณ
อ๋อ
ONUMA บอกนะเขาบอกบ้านเป็นที่อยู่อาศัยคุณ ONUMA จะจัดจัดจัดปรับปรุงเป็นอะไรถ้าปรับปรุงเป็นที่ซ่อมรถชาวบ้านก็ร้องเรียนแน่นอนเขาไม่ให้ทำ
อือฮึ อืม
เพราะบ้านเป็นอาคารอย่างนี้ปรับปรุงอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณ ONUMA จะต่อเติมที่กันแดดหลักจริงๆก็ต้องก่อสร้างขออนุญาตด้วย
แล้วอย่างกรณีบางคนเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังนึกภาพตามดิฉันนะ
ครับ
ซื้อห้องแถวมา
โอเคครับ
จะทำเป็นเหมือนกับห้อง ห้อง ห้องแบ่งเช่า
ครับ
อันนี้เนี่ยต้องขออนุญาตไหมคะ?
จะตีฝาผนังข้างในแบ่งห้องข้างในหมดครับ
อา
กรณีที่เราจะแบ่งห้องเช่าข้างล่างเป็นสักห้าห้องข้างบนเป็นสักสามห้องการที่เราต่อเติมอาคารและเพิ่มน้ำหนักของตึกนั้นขึ้นมาอีกเนี่ยมันต้องขออนุญาตเขาบอกว่าการเพิ่มน้ำหนัก
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของสมมตินะผมจำตัวเลขไม่ได้
ค่ะ
สมมติว่าเคสนั้นคุณต้องเอาก่ออิฐมอนก่ออิฐอะไรกั้นห้องขึ้นมาตีฝาผนังทำฝ้ามันเพิ่มน้ำหนักเกินตามกฎหมายกำหนดไหม สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักอาคารไอ้อย่างนี้คุณต้องขออนุญาต
อืม
ถ้าไม่ขออนุญาตก็เป็นความผิดฐานต่อเติมอาคาร
แล้วถ้าเกิดบอกเป็นผนังยิปซัมเบาอา
อ่ะก็ก็ได้ถ้าเกิดว่ามีคุณทำไปก็ทำไปถ้าเกิดว่าตอนหลังเขามาตรวจโอเคไม่เข้าเกินเขาก็ไม่เป็นความผิดแต่ถ้าเกินสิอ่ะเขาเป็นความผิดเขาอาจจะแจ้งให้คุณนะครับหนึ่งขอไปขออนุญาตให้ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ยื่นแบบให้ถูกต้องก็มีความผิดฐานก่อสร้างหรือดัดแปลงอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต
อืม เพราะว่าอย่าง อย่างมียุคหนึ่งไม่ใช่ช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังพี่ณรงค์ก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิด
ครับ ครับ
นักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วเราก็เห็นตึกเก่าที่มาทำเป็น boutique hotel
โอเค
อ่าพี่ณรงค์นึกออกไหมแถวภูเก็ตหรือโอ้แถวแถวเมืองท่องเที่ยว
ครับ ฮะ ครับ
เมืองท่องเที่ยวก็เอามาดัดแปลงกัน
ครับ
แล้ว แล้วตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเขาต้องขออนุญาตอะไรกันแค่ไหนอย่างไร
ครับ hotel ต่างกันนะครับกับบ้านจัดสรรที่เราคุยอยู่
อ่าใช่
hotel นี่ไปขึ้นกับพรบโรงแรม
อ่าฮะ
อ่าไปเข้าพรบโรงแรมมีกรรมการโรงแรมด้วยนะ
รวมถึง boutique hotel ทั้งหมดนะคุณผู้ฟัง
มีผู้ ถูกต้องผู้ว่าการอะไรก็ตามที่เป็นรีสอร์ทที่เราเห็นในโรงแรมทั้งนั้นนะครับไม่มีคำว่ารีสอร์ทในพรบโรงแรมครับ
ค่ะ
ก็คือมันเป็นที่พักนะครับที่ทำให้เพื่ออยู่อาศัยเพื่อการพักอาศัยและเพื่อเพื่อบำเหน็จสินจ้างนะครับมีผู้ว่าการจังหวัดมีอัยการจังหวัดมีโยธาธิการจังหวัดเป็นอนุกรรมการอยู่แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นปลัดอำเภอพื้นที่เนี่ยจะเป็นคนที่ไปดำเนินการตรวจสอบว่าเข้าตามพรบโรงแรมหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วก็ตัวอาคารนั้นไปเข้าพรบควบคุมอาคาร
ค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าคุณสร้างเป็นโรงแรมเป็นตึกคุณก็ตึกเท่าไหร่ล่ะตึกมันเกินกี่ห้องคุณก็ต้องไปขออนุญาตถ้าตึกมันมากนะครับแบบหลายห้องก็ต้องไปดู อี ไอ เอ ว่าเข้าหรือเปล่าพื้นที่กี่ตารางเมตรต้องไปขอ
อืม
อี ไอ เอ ด้วยถ้ามีพื้นที่เกินที่กฎกระทรวงกำหนดว่าไอเนี้ยต้องเข้า อี ไอ เอ ต้องไปขอ
ดิฉันเคยได้ยินกรณีนี้ค่ะ พี่ณรงค์ที่เขาบอกว่ามีกลุ่มของโรงแรม
ครับ
อ่า บูติกเนี่ยในเมืองท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
ครับ
มา มาร้องทางกระทรวงมหาดไทย
ครับ
บอกว่าอย่า อย่าบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดได้ไหม เพราะว่าบางทีตามตึกอ่ะ คุณผู้ชมพี่ณรงค์นึกออกไหมซับ
ครับ
เอ่อ ขอโทษบันไดมัน
ถูกต้องมัน
บันไดมันเล็กอ่ะ
มันแก้ไม่ได้แล้ว
เออ
ครับ
จะทำยังไงแล้วเขาก็แบบ โอ้ อันนี้ก็ไม่ต้องทำธุรกิจกันเลยล่ะสิอืม
<laughs> คือ มันก็ไม่ได้เพราะว่าเวลามันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันบันไดทางลงบันไดหนีไฟหรือความปลอดภัยนะครับเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าเป็นอาคารที่เป็นอาคารชุดที่ต้องออกต้องออกใบอนุญาตให้ใช้อาคาร
อืม อือฮึ
ซึ่งเขาต้องไปตรวจนะครับการที่ไปตรวจอย่างเงี้ยถ้ายิ่งเป็นโรงแรมนะอย่างที่ผมเคยประสบการณ์ไปตรวจเดินเข้าไปตรงนี้ต้องมีถังกระถังถังดับเพลิง
ค่ะ
เดินเข้าไปตรงนี้ต้องมีเสียบปลั๊กไฟเดินเข้าไปตรงนี้เครื่องทำน้ำอุ่นเดินเข้าไปตรงนี้เนี่ยมีช่องทางหนีไฟบันไดหนีไฟแล้วก็ถ้าไปตรวจกลางวันกลางคืนแล้วก็เปิดไฟดูว่ามันมีไฟสว่างไหมให้นำทางไปไหมตรวจเยอะนะครับคุณอนุมาเวลาตรวจโรงแรมจริงๆนะครับมีกรรมการชุดเราก็จะไปตรวจแล้วก็เห็นว่ามีครบทุกอย่างก็เห็นควรหนึ่งให้จดทะเบียนเป็นโรงแรมแล้วพอใบต่อมาปีต่อปีต้องไปตรวจอีกนะปีต่อปีเนี่ยเขาไปตรวจเอาหนึ่งปีหนึ่งปีก็ไปตรวจใหม่อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นั่นคือพรบโรงแรมเพราะเราทำไปก็เพื่อเวลาคนมาอยู่มาพักเนี่ยเพื่อความปลอดภัย
อา
ไม่ใช่พอถึงเวลาพอตื้อไฟไหม้วิ่งไปทางไหนล่ะไม่รู้ไปทางไหนคือบันไดหนีไฟไม่รู้ไปทางไหนคือทางที่ฉุกเฉิน นะครับ นั่นคือความปลอดภัย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่เกิดเหตุเนี่ยไม่เป็นไร พอเกิดเหตุแล้วก็จะมาด่าเจ้าหน้าที่เขตโยธา
ปล่อยให้สร้างได้ไง
เห็นไหมเนี่ยอ่า เนี่ยสังเกตไหม มันปล่อยได้ยังไง
อืม
มันปล่อยได้ยังไง ทั้งๆที่เขาก็เข้มงวด พอเวลาเขาเข้มงวดก็มันเข้มงวดเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
ไม่ต้องทำมาหากินกันเลยละสิอ่าโอ้โห
อ่า อย่างเงี้ยครับ
มันก็แหม
<chuckles>
คนละต้องบอกต้องเห็นใจซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
คราวนี้มีอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ
ครับ
คุณผู้ฟังที่ฉันเคยได้ยินมาพี่ณรงค์
ครับ
ที่เขาบอกว่าต่อเติมอ่ะ บางอย่างอ่ะ มันไม่ต้องขออนุญาตก็ได้
ครับ ก็เนี่ยครับที่ผมบอกกันว่าต่อเติมบางอย่าง
อ่า
ถ้ามันการต่อเติมแล้วไม่เพิ่มน้ำหนักตามที่กฎกระทรวงกำหนดเนี่ยนะ
ไม่ใช่โครงสร้างอะไรเงี้ยเหรอฮะ
ไม่ใช่โครงสร้างหลัก แล้วก็ไม่ทำให้ก่อน้ำหนักเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ ต่อเติมได้นะครับ เข้ามาตรวจแล้วไม่เกินก็จบครับ ไม่มีปัญหา
เหมือนบางคนนะคะคุณผู้ฟังนึกตามดิฉันนะพี่ณรงค์หลังบ้านมีพื้นที่เหลือจะทำห้องเก็บของ
ครับ ครับ
เนี่ยโควิดนี่แหละ work from home ไปแล้วครับ
อ่ะ ครับ
ไปร้านวัสดุจุดๆๆนะร้านค้าไปซื้อยิปซัมบอร์ดมาเลย
อ่า ครับ ครับ
ปากปาก
ครับ
เตรียมนะฮะทำเองต่อออกมา
ครับ
เป็นเป็นโครงสร้างเบานะ ไม่มีไม่มีโครงใหญ่เลย
ครับ
แล้วก็ไปติดกับผนังด้านหลังของทาวน์เฮาส์
ครับ
ประหยัดไปหนึ่งด้าน
อ่า ครับ
<laughs> อย่างนี้ต้องขออนุญาตไหมพี่
ครับโดยหลักจริงๆอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นเรื่องเพิ่มเติมน้ำหนัก แต่เป็นเรื่องต่อเติมอาคารออกมาจากส่วนตัวของอาคารเนี่ยไม่เกี่ยวกับน้ำหนักแล้ว
อ่า ใช่
อันนี้เป็นเรื่องของการต่อเติมอาคารออกมานะครับ
อ่าแล้วเอาผนังรั้วมาเป็นด้านด้านหนึ่งด้วยเลย
กรณีอย่างนี้ต้องใช่แล้วต้องดูด้วยว่าในกรณีของบ้านนั้นนะเป็นอาคารสูงกี่เมตรด้วย
อืม
อย่างเช่นตึกสามชั้น กฎหมายกำหนดว่ารอบตึกสามชั้นต้องมีทางโล่งเพื่ออะไร
อ่าใช่ทาวน์เฮาส์
เพื่อรถดับเพลิงเวลารถเข้า มีถนนกว้างยาวของอาคารเนี่ยไม่น้อยกว่าหกเมตร
อืม ค่ะ
มันต้องมีอาคารล้อมรอบ ถนนว่างล้อมรอบเลย รถดับเพลิงเข้าทางไหนก็ได้ แต่ปรากฏว่าเราไปสร้างตัวของกำแพงเนี่ยตัดไปซะแล้ว เพราะมีช่องว่างบ้านเราตรงกันในกับกำแพงนี้
อืม
แล้วรถดับเพลิงจะเข้าอย่างไร ไปติดกับทางคนอื่นเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นกฎกระทรวงบอกว่าห้ามสร้าง เราก็สร้างไม่ได้
อื
ต้องไปดูแต่ละเรื่องไปว่าอาคารนั้นเป็นอาคารอะไร
ม
อาคารที่มีความสูง อาคารที่เป็นกฎหมายห้ามให้มีรอบถนนรอบตัวอาคาร
ค่ะ
สามห้องแถวสมมติสิบหลังเนี่ย มันต้องมีถนนล้อมอาคารให้หมด รถเข้าทางไหนก็ได้เพื่อป้องกันในการมีอัคคีภัย
อืม และอย่างกรณีกันสาดกันสาดพี่ณรงค์
ครับใช่ครับ
กันสาดนี่ฮิตกันมากเลยนะคะเพราะว่ากันแดดกันลมกันฝน
ครับ ครับ
กันสาดเนี่ยทำมามันมีหลายแบบนะเป็นแบบผ้าใบก็มีบางทีก็เป็นแบบเอ่อเหมือนเหมือนแผ่นแผ่นมูลี่หรือไงไม่รู้นะฮะ
ครับ อ่า มีแต่มีแต่ชีตอ่าเบาๆครับผม
อ่าเมทัลชีต แล้วบางทีก็เป็นเหมือนกับแผ่นกระจก
อ่าใสๆ
เอ่อใสๆต่างๆของของพวกนี้ต้องขออนุญาตไหมฮะทำ
อ่า หลักขออนุญาตครับ
อ๋อ
อ่า เพราะมันยื่นออกมาจาก
แต่มันเบานะคะบอกมันไม่หนักนะ
ใช่ครับ หลักมันต้องขออนุญาต เพราะมันยื่นออกมาจากตัวอาคารที่กฎหมายกำหนดว่าบ้านเนี่ยมีเขตอยู่แค่นี้นะครับ ไว้ที่จอดรถนะครับ แล้วก็โล่งนะครับ แล้วก็หลังคายื่นมาครึ่งหนึ่ง แต่เราทำยาวไปถึงหน้าประตูของเรา
ก็คือมันยังอยู่ในรั้วบ้านผมนะพี่
ถูกต้องครับนะ แต่เป็นการต่อเติมอาคารหมดนะครับ
อ่า กันกันฝนตกใส่รถเลยพี่อืม
ถูกต้องครับแล้วก็ที่เราเห็นก็คือ ไอ้ที่กันว่าลานลานจอดรถด้านหน้าเนี่ยกั้นเป็นห้องนอนมาหนึ่งห้องเลย แล้วก็จอดรถนอกบ้านสังเกตไหมฮะ
อาๆทำเป็นห้องรับแขกทำเป็นห้องรับแขกเออ
จะเจอบ่อยมากในหมู่บ้าน ถูกต้องนะครับอันนี้ยิ่งผิดใหญ่เลยเพราะคุณไป
อ๋อ
ไปต่อเติมอาคารตรงนั้นนะขอให้เป็นที่จอดรถเป็นที่โล่งที่ใช้บริเวณบ้านคุณแต่คุณไปทำเป็นอาคารพรมเพิ่มฝาผนังเพิ่มอิฐเพิ่มปูนเข้าไปแล้วคุณก็ทำเป็นห้องรับแขกเปิด
เออ แถวหลักสี่บ้านพี่ก็มีนี่
มีนะครับถึงบอกถ้าร้องก็มีทุกหลังนะครับ
<laughs> เราก็เห็นอยู่เออ
นะครับมีถ้าร้องก็มีทุกหลังแล้วก็รถก็จอดหน้าบ้านเต็มไปหมด
อือฮึๆ
นะครับนั่นคือนั่นคือคือคือคนไทยเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าพอเขาใช้บังคับใช้กฎหมายก็บอกรื้อหมดเลยแถวนี้นอกจากบ้านฉันก็มีบ้านคนอื่นด้วย
ค่ะ เอาแล้วเอาแล้ว
นั่นคือเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็ลำบากใจเขาถ้ารื้อก็ต้องรื้อหมดเคยมีนะครับแถวชนะสงครามรื้อหลังบ้านหมดเป็นแถวเลยสามสิบกว่าหลังแล้วก็สายไหมก็มี ก็คือร้องหลังเดียวเนี่ยเดือดร้อนทั้งแถบเลยครับ
เออ
มีนะครับอันนี้อันนี้เฉพาะในที่ดินของบ้านจัดสรรนะเคย
อันนี้บอกเพื่อว่าอย่าให้ร้องใช่ไหม หรือว่ายังไง
ใช่ มีนะครับมีจริงๆเราเคยทำคดีแล้วก็หมดทุกหลังเลยยาวเหยียดเจ้าหน้าที่เขตบอกได้ออกคำสั่งหมดทุกหลังเลย
<laughs>
แล้วก็มาโวยวายมาบ่นกับเจ้าหน้าที่เขตอยู่ในศาลนะครับ
อ๋อ อือฮึ
เราก็ต้องสืบพยาน
พี่ณรงค์ ที่เคยได้รับเรื่องร้องเรียนมานะคะ
ครับ
เขาเป็นลักษณะทาวน์เฮาส์พี่
ครับ
นะคะ แล้วก็ห้องสุดท้ายเนี่ยพี่
ครับ
มันก็จะมีเว้นนะก่อนที่มันจะขึ้นล็อก
ฮะ
ล็อก ล็อกทาวน์เฮาส์ใหม่
ครับ
แล้วห้องสุดท้ายเหมือนเขาโชคดีอะค่ะ
ครับ
เขาเอาผ้าใบมากาง แล้วเขาก็จัดสวนแคนตัส แล้วเขาก็เอารถไปจอด
ครับ
แล้วเขาก็มีโต๊ะหินอ่อนนั่งเล่นกินข้าว
ครับ
เราก็เลยงงว่า โอ๊ย รู้งี้ซื้อห้องสุดท้ายก็ดีอะ
ครับต้องดูสองอย่างอย่างที่หนึ่งที่ดินที่เขาพูดถึงตรงนั้นนะครับเป็นที่ดินนะครับที่เขาซื้อจริงหรือเปล่า เราก็มีนะที่ดินที่อยู่ห้องตรงนี้แล้วจะมีที่ดินแปลงนี้แล้วราคาบ้านจะสูงกว่าคนอื่นอันนี้หนึ่งแบบอันนั้นก็ได้สิทธิ์จริงอันดับที่สองบ้านจัดสรรที่เป็นทาวน์เฮาส์นะครับเมื่อเข้า
อืม อือฮึ เท่ากันหมด
เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ
อืม
หนึ่งร้อยเมตรหรือกี่ร้อยเมตรเนี่ยนะครับให้มีจุดกลับรถหนึ่งจุด นะครับมันจะต้องเป็นซอยเป็นจุดกลับรถและจุดกลับรถนั้นดันไปอยู่ข้างบ้านของคนนั้นแล้วเขาก็ไม่มีกำแพงบ้านเขาก็ยึดเอาที่ลานจุดกลับรถนั้นมาเป็นที่ที่คุณพูดก็ได้มีสองแบบ
อือฮึ แบบนั้นแหละค่ะ ตอน ตอนนี้เจอแบบนั้นกันเยอะเลยนะคะ
อ่าถ้าสองแบบ จุดกลับรถหรือถนนในหมู่บ้านนะครับที่เข้าไปปั๊บเนี่ยมันต้องมีจุดกลับรถหนึ่งจุดในหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
อา อา
มันจะเป็นที่พระราชจำยอมของหมู่บ้านใครจะมาทำอย่างที่คุณพูดน่ะผิดกฎหมาย
ไม่ใช่ที่ภาวะจำยอมของบ้านที่อยู่ใกล้ ๆได้สิทธิ์เอ่อ
ไม่ใช่ครับทุกคนได้ใช้กันหมด แล้วคุณไปปิดกั้นไม่ได้นะครับที่กลับรถก็คือที่กลับรถนะครับเพราะเป็นไปตามผังการจัดสรรไปเปิดผังได้เลยถ้าคุณพูดอย่างนี้คือตรงนี้ต้องไปบอกกันนะครับอันนี้มันคือที่กลับรถของหมู่บ้านนะครับ
อ๋อ หมายหมายถึงให้เราบอกกับบ้านคนที่มาทำเป็น
ได้
เป็นที่ส่วนตัว หรือไปบอกกับเขต หรือไปออกกับ อบต. หรือบอกกับใคร หรือบอกตำรวจ
หลัก ดูที่หมู่บ้านนั้นนะครับหนึ่งเมื่อมีการโครงการจัดสรรที่ดินเรียบร้อยมีการส่งมอบบ้านให้กับลูกบ้านแล้ว
อืม
ให้ผู้ที่ประกอบการนั้นนะครับจัดให้มีการเลือกนิติบุคคลเสีย
ค่ะ
เมื่อมีการจัดนิติบุคคลจดทะเบียนได้แล้วนิติบุคคลจะเป็นผู้ดูแล
ค่
นะครับใครทำให้นิพพาจำยอมในหมู่บ้านลดน้อยถอยลงนิติบุคคลต้องไปจัดการหากนิติบุคคลไม่ไปจัดการพี่น้องสมาชิกฟ้องนิติบุคคลที่ไม่ทำหน้าที่ได้เพราะเราจ่ายตังค์
แล้วอย่างบางครั้งอะค่ะคุณผู้ฟังพี่ณรงค์เหมือนกับหมู่บ้านมันเก่าแล้วแล้วก็มีการยกถนนให้เป็นของเขตไป
ครับ ครับ
แล้วก็นิติบุคคลก็เหมือนกับมลายหายไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คืออยู่เหมือนกับเราเป็นคนของกทมไปเลย
ครับ
หมายถึงว่าเป็นประชากรไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแล้วอะค่ะ
อ่า แยกเป็นสองส่วนนะถ้ายังมีนิติบุคคลอยู่นิติบุคคลก็ยังดูแลทรัพย์สินส่วนกลางของหมู่บ้านอยู่
ค่ะ
ยกเว้นถนนหนทางคูน้ำเสาไฟที่ยกให้กทมนะ
ค่ะ
นะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เนี่ยไอ้ซองเนี่ยกทมต้องมาดูแลเพราะมันเป็น
บอกเขตเลยเราบอกเขตได้เลย
ถูกต้องครับ เพราะว่าเพราะคุณยกถนนหมดแล้วในในหมู่บ้านถนนในหมู่บ้านเป็นภาระจำยอมกรรมการกรรมการหมู่บ้านหรือสมาชิกในหมู่บ้านประชุมกันแล้วให้ยกให้กทมดูแลเพราะไม่ไม่สามารถดูแลเองได้แล้วโทรมมากแล้วกทมก็เข้ามาพัฒนาบริหารจุดตรงนี้ที่คุณพูดเมื่อกี้จะเป็นภาระจำยอมของหมู่บ้านซึ่งกทมก็คือเป็นที่สาธารณะด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
คำว่าที่สาธารณะนี่ไม่ใช่ภาระจำยอมแล้วนะ
ค่ะ
กลายเป็นที่สาธารณะเลยนะนะครับกทมเอางบมาสร้างได้เลยให้เราแจ้งกทมกทมก็ต้องไปจัดการให้เขาออกจากจุดบริเวณนั้น
ค่ะ อือฮึ
แต่ขณะเดียวกันนิติบุคคลก็ยังอยู่นะ
ค่ะ
นิติบุคคลก็ยังเก็บค่าส่วนกลางค่าของค่าอะไรอยู่
อะฮะ
นะครับนั่นคือนิติบุคคลต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับชาวบ้านที่คิดว่าตัวเองอยู่จุดกลับรถต้องไปดูว่าตัวเองซื้อที่ดินกี่เมตรกี่ตารางเมตร
อืม
นะครับถ้าซื้อหกสิบตารางเมตรเหมือนคนอื่นแล้วมีจุดกลับรถคุณก็อย่าไปล้ำจุดกลับรถเพราะคนเข้ามาในหมู่บ้านมาส่งคนส่งอะไรก็กลับไม่ได้
ไม่ใช่ของแถมหรือไม่ใช่โอกาสดีนะคะไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ครับแล้วก็เป็นการเอาเปรียบผู้อื่นด้วย
ผิดกฎหมาย
ถูกครับที่เขาต้องใช้สิทธิ์ในการพระราชจำยอมเท่ากับคุณเหมือนกัน
อืม
นะครับ
แจ้งความดำเนินคดีกันได้เลยนะเนี่ย
ถ้าถามว่าบุกรุกถ้าเป็นที่สาธารณะเขตก็ต้องไปดำเนินการว่าบุกรุกที่สาธารณะนะครับยึดถือครอบครองที่สาธารณะนะครับถ้าเป็นเรื่องพระราชจำยอมก็เป็นเรื่องของทางแพ่งที่คนจะต้องไปฟ้องหรือดำเนินคดีให้เขาเอาของออกไปจากพระราชจำยอม
ค่ะ อือฮึ
นะห้ามไม่ให้ทำพระราชจำยอมลดน้อยถอยลง
ค่ะ
อ่านั่นคือเสื่อมสภาพลงครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่พี่น้องประชาชนเขาสงสัยกัน ดิฉันก็สงสัย เอารถมาจอดหน้าบ้าน
ครับ
แต่ถนนน่ะไม่ใช่ถนนหมู่บ้านนะ
ครับ
มันก็เป็นถนนเหมือนกับกทมดูแลค่ะพี่
<laughs> ครับ
ทำได้ไหม?
คือจริงๆมันทำไม่ได้หรอกครับแต่เขาไปจอดในที่สาธารณะก็ไปอ้างว่าทุกคนก็จอดในที่สาธารณะไงถามจริงๆว่าหมู่บ้านจัดสรรปกติเขามีที่จอดรถให้
อือฮึ
ในตัวของบ้านอยู่แล้วนะครับเหมือนที่บอกนะครับที่คุณพูด
ค่ะ รถมันเยอะ ที่จอดมันไม่พอเดี๋ยวนี้
ถูกต้องครับ บางทีก็สองคันแล้วจอดได้คันเดียว
ลูกด้วยอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวนี้พ่อแม่ลูกสามคัน
ใช่ ครับ
ที่จอดรถในหมู่บ้าน บ้านดิฉันมีที่จอดรถคันเดียวอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
คือถนนก็ถึงบอกถนนพระราชจำยอมในหมู่บ้านเนี่ยเป็นพระราชจำยอมไง นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต่างก็มีสิทธิ์ใช้ก็มองว่าหน้าบ้านของตัวเองก็เป็นพระราชจำยอมตัวเองก็ใช้ทุกคนก็ใช้
อืม อา
ถามว่ารบกวนคนอื่นไหมก็รบกวนนะแต่ทุกคนก็รบกวนกันหมดอะ <laughs> อ่านะครับก็รบกวนกันหมดแต่ถามจริงแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้เพราะจริงๆคุณต้องไปจอดในบ้านของคุณเอง
ค่ะ ก็เลยยุติธรรม แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใช่ที่ในหมู่บ้านจัดสรร
ครับ
อา เป็นที่ถนนเราก็ได้ยินบ่อยนะคุณผู้ฟัง
ครับ
ถนนของหลวงเลยล่ะอา
ครับ
แต่ว่าไม่ค่อยมีคนได้ไป
อ่ะ
ก็ไปจอด จอดไปจอดมากลายเป็นที่จอดรถของคนบริเวณนั้น
ครับ
เสียบกันทุกวันเลย ชาวบ้านเขามาเขาก็ เอ๊ะ ทำไมถนนมันจอดได้เหรอเนี่ย เขาเขาจอดรถกันบนถนนอย่างนี้
ครับ
แล้วเขาเอารถมือสองมาขายกันเหรอเนี่ย อ่า
<laughs> ที่สาธารณะนะครับก็เป็นที่ที่ประชาชนใช้ร่วมกันนะครับแล้วก็ถึงเวลาใครเอามาใช้ก็ใช้แต่ว่าอย่าไปรบกวนการครอบการใช้ที่ของคนอื่นอย่างเช่นที่สาธารณะแล้วหน้าบ้านผมเนี่ยคนก็ไปปิดกั้นก็ไม่ได้ก็ต้องไปดูเหมือนกันนะครับใครได้สิทธิ์เขาได้ใช้ครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่า
อ๋อ
มันกฎหมายแค่บอกแค่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ใช้ที่สาธารณะเหมือนกันแต่อย่าไปรบกวนการใช้สิทธิ์โดยปกติสุขของเขาแค่นั้นเอง
ประเภทนี้พี่ณรงค์น่าสนใจคุณผู้ฟัง
ครับ
กลวย
ครับ
กลวยยางหรือบางทีเขาเรียกว่าไม้กั้นน่ะ
ครับ
นึกออกไหมฮะเหมือนของตำรวจเวลาเขามีม็อบที่เขาไปรั้วแดงมั้งคะเขาเรียกว่าอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะที่เขามาตั้งเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกันเพื่อกันมวลชนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อ่า partition partition อ่าอะไรนะอ่า
เอ่อที่โครงเหล็กอะค่ะ
อ๋ออ่า
นึกออกไหมฮะที่ที่
barrier
อ่า barrier อ่า barrier ก็ได้ที่กั้นกัน
เออ partition partition นั่งออฟฟิศหรือ
ใช่ใช่
barrier นี่กั้นจราจร
ก็ อ่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลวยยางเล็กๆตั้งริมถนนหรือบางทีเนี่ยอุตส่าห์ไปไปเอาปูนซีเมนต์เสียบท่อ
ครับ
พี วี ซี อ่า
ครับ
ตั้งไว้นะคะหรือแม้แต่ไปซื้อมาเหมือนกับที่ของตำรวจจราจรเขามีกันนะบางคนก็ไม่รู้ไปเอามาจากไหน
ครับ โอเคครับ
มาตั้งขวางเอาไว้ไม่ให้จอดตาม
อันนั้นคือที่สาธารณะใช่ไหม
อ่า
ถนนสาธารณะคำว่าถนนสาธารณะตัวเนี้ยจะไปเข้าพรบรักษาความสะอาดเรียบร้อย
ค่ะ
ของบ้านเมือง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
นะครับผู้ใดนะครับไปที่กั้นของตั้งเก้าอี้วางไว้
อ่า
นะครับพาดไม้เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวนั่งอะไรเงี้ยนะเวลาชาวบ้านนักท่องเที่ยวมาเห็นก็ดีใจไงถ่ายรูป
อ่า <laughs> คนไทยใจดี
โพสต์ ที่ผมบอกคนไทยใจดีนะครับวางเก้าอี้ให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินมาท่องเที่ยวแล้วเหนื่อยนั่งนะครับ
เออเออเออ อ่า
อย่างเงี้ยมีความผิดตามพรบของรักษาความสะอาดรักษาความสะอาดนะครับ
ค่ะ
และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีโทษปรับถึง
ค่ะ
หนึ่งหมื่น นะ มีโทษปรับนะครับเพราะฉะนั้นที่อย่าไปทำเล่นนะเวลาเทศกิจตอนนี้พัทยาทำให้เป็นตัวอย่างไงบางแสน บางแสนทำเป็นตัวอย่างเลยเทศบาลกับตำรวจจราจรนะครับมายกและปรับนะครับ ทุกเนี้ยผมถึงบอกผมผมโพสต์ไปเมื่อสองวันถ้าใครติดตาม
อ๋อ
Facebook ผมนะครับณรงค์ ศรีระสันต์ภาษาอังกฤษนะโฆษณานิดนึงนะครับ
เอาเลยค่ะ
นะครับ N O R O N G แล้วก็ S R I R A S A N นะครับผมโพสต์ไปเลยอยากให้ทุกเขตรวมทั้งเขตหลักสี่บ้านผมเนี่ยใช้กฎหมายอย่างนี้ด้วย
อืม
ยกให้หมดนะครับไอ้พวกลูกยางล้อรถที่วางอยู่เนี่ย
อ่าอ่า
ไม่ได้จอดกันเลยนะครับจริงๆคุณไม่มีสิทธิ์นะทำอย่างนั้นมีความผิดจำคุกเอ่อปรับมีจำคุกหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นด้วย
ค่ะ อือฮึ
นะครับนั้นไม่ได้คุณปรมาอย่างนั้นผิดครับพรบนี้เขียนชัดเลยนะครับห้ามเลยนะครับถ้าทำไปเนี่ยถ้าเขามาจับจริงๆก็เป็นความผิดเราร้องเรียนถ่ายรูปไปให้เขตได้เลยยิ่งเห็นตอนที่คุณอรมากลัวมาวางไว้ตรงนั้นถ่ายให้ติดตัวไปเลยก็ได้
อ๋อ อืม เต็มตาเลย
เต็มตาเลยนะครับบอกคนนี้เลยอะไรเงี้ยนะครับ
ปุ๊กเคยเจอเหมือนกันนะคุณผู้ฟังที่เคารพแถวแจ้งวัฒนะสิบสี่
ครับ
เป็นร้านตัดผม
อ๋อใช่
เออรู้ไหมอ่าแล้วเขาก็เอาของมาวางไอ้เราก็แบบอื้อหื
ร้านค้าเยอะแถวนั้นร้านค้าเยอะ ครับ
อ คิดอยู่เหมือนกันอะนะว่าถนนมันก็ไม่ได้กว้างนะคะคุณผู้ฟังถนนแค่รถสวนกันแค่นี้เองอะนะฮะแล้วก็มีที่ถามว่าจอดจอดซื้อน้ำเต้าหู้อะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่ามันจอดไม่ได้เพราะว่าเขาวางของไว้อะไรเงี้ยเออ
ครับ ครับ วางไว้ วางไว้หรือแม้กระทั่งร้านซ่อมรถนะครับ เวลาเราไปซ่อมรถ ปรากฏว่าเอาฟุตบาทเอารถร้านซ่อมรถเอาตรงเนี้ยถนนเป็นที่ซ่อมรถ
อ๋อ
ยืนงัดล้องัดล้องัดล้อ
อ๋ออ๋อ
เปลี่ยนยางรถ อันนี้ผิดพร
เป็นที่จอดรถที่ซ่อมเสร็จ
ผิดพรบจะไม่ซ่อมอยู่ด้วยคุณ ONUMA
อ๋อนี่ยิ่งหนัก
ซ่อมกันบนถนนเลย
พี่ณรงค์เคยเห็นอย่างนี้คุณผู้ฟังคะ
ครับ
ร้านล้างรถอะค่ะ
ครับ
คือพอมีลูกค้าเยอะๆเขาล้างล้างเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่มีที่จอดในในพื้นที่เขาเขาก็ให้ลูกน้องเขาอะขับออกมาจอดข้างหน้าริมถนนรอผู้โดยสารเออไม่ใช่รอลูกค้ามาเอารถ
โอเคครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ เอ่อรอ มารับรถคืน
ได้ไหมคะ
ครับ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการจอดรถในที่สาธารณะ ถูกไหม
ใช่
ก็คล้ายมองไปคล้ายๆเหมือนคนเอารถมาจอด
เขาบอกเขาจอดไม่นานเพราะเดี๋ยวลูกค้าก็มารับรถไป
ได้ อยู่ที่ตรงนั้นห้ามจอดไหม แค่นั้นเอง
มันไม่มีป้ายห้ามจอดพี่
อ่าถ้าไม่มีป้ายห้ามจอดก็ถือว่าจอดได้ โอเค ถามว่ามันสมควรไหมก็ไม่สมควร
อ๋อ
เพราะคนอื่นต้องใช้กฎจราจร แต่ถามว่าผิดไหม มันก็ไม่ผิดกฎจราจร เพราะไปจอด
โอ้ก็พี่เล่นจอดทุกวันเป็นเหมือนพื้นที่พี่เป็นเจ้าของอ่ะอืม
ใช่แต่ที่ผมพูดก็คือว่าร้านนี้เปลี่ยนยางรถ บนฟุตบาทก็มี บนในในร้านอยู่ก็มี ล้นมาบนถนนที่รถวิ่งเลนซ้ายสุดอ่ะ จอดกันตรงนั้นเลย เอากรวยมาวางแล้วก็งัดล้อเปลี่ยนล้ออย่างเงี้ย ผิดพรบจราจรทางบก
อย่างนี้มันน่าลงทุนถือหุ้นด้วยไหมเนี่ย <laughs>
ก็คือกีดกีดขวางการจราจร อันดับที่สอง เอาฟุตบาทไปเป็นที่ซ่อมรถ
อืม
เอาพาดหัวเข้าไปปุ๊บ ใครที่เดินมาตรงนั้นก็ต้องเดินอ้อมมาบนถนน แล้วก็อ้อมร้าน อันนี้ก็เป็นความผิดตามพรบรักษาความสงบความสะอาดและความเรียบร้อยของบ้านเมืองเหมือนกัน
โอ้ถ้ากิจการพี่ดีขนาดนั้นพี่ไปซื้อที่เพิ่มเลยดีกว่าพี่
แล้วก็พรบจราจรทางบกนี้นะครับ แก้ไขด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เพิ่มความผิดฐานขับรถบนทางเท้าด้วยนะ
อ๋อ
ที่รถชนเด็กเห็นไหม
จำได้จำได้
อ่า นะครับ รถชนเด็กนักเรียนตายนะครับ กฎหมายฉบับนี้ก็เพิ่มเป็นความผิดด้วย
ค่ะ
ขับรถบนทางเท้าก็เป็นความผิด
ฉะนั้นเราวันนี้นะสุดยอดกูรูของเราท่านอัยการณรงค์มาบอกกล่าวรู้แล้วบอกต่อๆกันไปแล้วก็ปฏิบัติกันให้ถูกต้องด้วยเนาะค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอัยการณรงค์
ครับ ครับ ครับ
ศรีระสันต์อัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมาย
ครับ
สำนักงานอัยการสูงสุดค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ